เฮ้ย
เฮ้ยตี
เฮีย
มองอะไรวะ เฮ้ย ถ้าถูกใจสาวแถวเนี้ยจะได้ไม่ต้องไป
ไม่ใช่อย่างนั้นเฮียคือผู้หญิงที่เดินสวนฉันไปเมื่อกี้เนี้ยคือคุณเพชร
ฮะเฮ้ย หรือแน่ใจเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเฮีย
เอ้า ถ้าไม่แน่ใจก็ต้องไปดูให้เห็นกับตาไปทางไหน
ทางนู้นเฮีย
ไป
ไป
นี่จ้ะ
เก่งมากอะไซหรือจำชื่อยาแล้วก็ตัวสมุนไพรได้เยอะมาก
ขอบคุณครับม้า
อย่าเพิ่งชะล่าใจไป สิ่งสำคัญน่ะคือตอนที่รักษาคนไข้ ยิ่งพวกจุดต่างๆในการฝังเข็มต้องแม่นยำ จะมีข้อผิดพลาดไม่ได้
ครับป๊าฉันจะไม่ทำให้ป๊ากับม้าต้องผิดหวัง
วันนี้ โอ้จะพาลือไปลองวิชาเป็นครั้งแรก พร้อมไหม
จริงเหรอป๊าไปครับไป
นี่ เฮ้ย
เฮีย แล้วเฮียจะตามหาคุณเพชรทำไมเนี่ย
โถ่โง่ นี่ ถ้าเกิดเพชรกลับมาจริงๆอ่ะ เขาก็ต้องไปบอกพ่อกับแม่เขาไงว่าอั๊วทำอะไรไว้บ้าง แล้วลือไม่คิดเลยไงว่าพ่อแม่เขาจะแจ้งความจับอั๊วคิดหน่อยสิ
จริงด้วยเฮีย แล้วถ้าใช่คุณเพชรขึ้นมาจริงๆเฮียจะทำยังไงอะ
ถ้าเกิดว่าเพชรกลับมาจริงๆอ่ะ คราวนี้อัวไม่พลาดแน่ไป หรือไปดู
ได้เฮีย ไปไหนวะ
เป็นไงเจอไหม
ไม่เจอเฮีย
ฮะ
หรือว่าจะไม่ใช่คุณเพชร คือด้านหลังผู้หญิงมันก็เหมือนเหมือนกันหมดแหละ บางทีฉันอาจจะมองผิดไปก็ได้
เออเออเออ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
เอ้ยต้องอย่างนั้นเฮียงั้นเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าฉันหิวแล้วเราจะได้ไปต่อไงไปมา
นี่ ถ้าโดนตั๋วเฮียสะกดรอยตามรู้ตัวไหมเนี่ย
คือผู้หญิงที่เดินสวนฉันไปเมื่อกี้เนี้ยคือคุณเพชร
ฮะเฮ้ย หรือแน่ใจเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเฮีย
ไปทางไหน
ทางนู้นเฮีย
ไป
ไป
เธอตั้งใจช่วยฉันจริงเหรอ
ถ้าไม่ชอบกันเกลียดขี้หน้ากันก็แค่ไม่ต้องทักไม่ต้องคุยก็เท่านั้นแหละจะลงไม้ลงมือให้เจ็บตัวไปทำไม
ก็ ถือซะว่าฉันตอบแทนน้องสาวเธอที่เคยช่วยฉันไว้แล้วกัน เอาเป็นว่าฉันกับน้องสาวเธอไม่มีอะไรติดค้างกันก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวก่อน คือ ฉันมีเรื่องให้เธอช่วย
เรื่องอะไร
ฝากบอกไซให้ไปเจอฉันที่บ้านหน่อยสิเกิดเรื่องขึ้นกับเล้ง
เล้งเป็นอะไร
ฉันรบกวนเธอแค่นี้แหละฝากบอกไซว่าเป็นเรื่องด่วน
เพชร ไซ เพชร โอ้ย ทำไงล่ะทีนี้
BUGABOOINTER